ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าคุยกับผู้หญิงขี้เหร่ที่กำลังอยู่ในสภาวะน่าสงสาร ฝันว่ากำลังคุยกับผู้หญิงขี้เหร่ที่กำลังถูกคนกลั่นแกล้ง ฝันว่าคุยกับผู้หญิงขี้เหร่ที่ดูน่าสงสาร เป็นฝันที่ไม่ดีค่ะกำลังจะมีความยุ่งยากรออยู่ ควรหลีกเลี่ยงศัตรู ท่านจะได้รับข่าวดีโดยไม่คาดฝัน ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรู คุณ คุณไม่ได้จริงใจกับคนอื่นตลอดเวลา จะเกิดความรำคาญเล็กๆน้อยๆ คุณจะเกิดความสับสน สับสนในกิจการ หรือกำลังสับสนในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ ช่วงนี้ไม่ควรจะหาเรื่องทะเลาะกับใคร เพราะอาจจะทำให้มีเรื่องวุ่นวายหนักๆเข้ามาได้ค่ะ เลขนำโชค หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง ห้า ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ